สวัสดีทุกท่านวันนี้เรามาดูกันตรงนี้นะ เราสังเกตไหมว่าเวลาที่เราเปลี่ยนคลัตช์ก้อนของยามาฮ่าเมื่อเราทำการเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปยังไม่นานผลปรากฏว่า คลัตช์รูดอ่ามันเกิดมาจากสาเหตุใดเพื่อนๆสังเกตกันเห็นไหมดูกันออกไหมว่าทำไม เปลี่ยนคลัตช์ไปแล้วเนี่ยไอ้คลัตช์ก้อนตรงเนี้ยไอ้ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่เนี่ยไอ้เฟืองตรงเนี้ยทำไมมันถึงรูดเนี่ยนะอ่าท่านเห็นส่วนประกอบของมันหรือไม่อันนี้ของเทียมอันนี้ของแท้นี่ก็คือต้นเหตุและสาเหตุที่ทำให้เฟืองคลัตช์ข้างในเนี่ยมันรูดนะเราสังเกตได้ว่าตรงนี้หน้าสัมผัสหน้าบีบอัดฟันเฟืองคลัตช์มันจะเยอะ ตัวนี้หน้าสัมผัสมันจมลงไปถูกต้องไหมมันจมลงไปมันไม่บีบอัดแล้วตรงเฟืองเนี่ยนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เฟืองคลัตช์ก้อนมันรูดนะทุกท่านนะอันนี้ก็ทำคลิปมาเป็นแนวทางนะครับ